สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุดเครื่องเสียงรีโว่สี่ประตูนะครับคันนี้มาจากพิษณุโลกนะฮะ ก็คันนี้จะเป็นชุดสิบนิ้วยกเบาะพิงนะครับก็คือยกยกหมดเลยนะครับยกตัวนั่งด้วยแล้วก็ตัวพิงด้วยแล้วก็มีตกแต่งภายในบ้างอ่ามีหลังคา มี หุ้มแผงประตูประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูรายละเอียดงานติดตั้งเริ่มต้นกันเลยครับ คันนี้ก็จะมีลำโพงหน้ารถนะตามสูตรรถโชว์นะครับก็จะเป็นสิบชุดสิบนิ้วก็จริงนะแต่คันนี้จะเป็นแนวโชว์นะครับ ก็ใช้ สินค้าค่อนข้างจะสุดๆตัวท็อปๆหน่อยนะ ก็จะมีลำโพงหน้ารถด้วยก็จะมีแปดนิ้วพร้อมผ้ากันน้ำให้แล้วก็มี tweeter จานนะครบครบครบเลยนะ ส่วนชุดฟิวหน้ารถคันนี้ก็มีให้อยู่แล้วนะครบๆนะครับก็มีชุดฟิวฟิว main ฟิวเข้าไปในหา power amp ซึ่ง อ่า ส่วนเรื่องระบบไฟคันนี้จะมีแบตลิเธียมอ่าสองชุดเป็นแบตไทเทเนียมนะครับอยู่ อ่าด้านในรถนะครับก็ มันจะได้ผลดีกว่าคาปา คาปาพวกคาปา ห้าร้อย เอฟ เยอะนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นแบตไทเทเนียม อ่าตัวเขาเรียกว่ามีแอมอยู่ไม่สูงแต่ว่าจะได้ ซี ซี เอ มาสูงนะแล้วก็ peak peak จ่ายในการจ่ายแอมเนี่ยจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับดีกว่าคาปาเยอะนะฮะก็อันนี้เราจะเดินสายไฟไปทั้งบวกและลบเนี่ย จากหน้ารถเนี่ยเข้าไปด้านในเลยเพื่อไปหาแบตเตอรี่ไทเทเนียมข้างในนะครับ ก็แล้วก็มีชุดฟิวส์ชุดอะไรเนี่ยมีครบเลยนะฮะส่วนเครื่องเล่นคันนี้จะใช้เป็นเครื่องเล่นเดิมนะบวกบลูทูธเสริมนะเครื่องเล่นเดิมเนี่ยจะเน้นเปิด ยู เอส บี ได้เปิดอ่าบลูทูธได้อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างจะใช้ลูกค้าจะใช้เป็น CarPlay อะไรก็ใช้ได้ครบเหมือนเดิมแล้วก็ แล้วก็ลูกค้าให้ใส่บลูทูธเสริมเพิ่มไปอีกตัวนะเผื่อว่า ตัวนี้มันเชื่อมยากนะครับตัวตัวเครื่องเล่นที่โตโยต้าเนี่ยมันจะเชื่อมยากหน่อย จับคู่ยากอ่ะว่างั้นเถอะก็ใส่บลูทูธเสริมไปอีกหนึ่งตัวเพิ่มไปนะฮะ แล้วก็จะมีชุดคอนโซลปีใหม่นะฮะแล้วก็มี pre เจ็ด band มีวัดไฟแบตเตอรี่นะก็มีสวิตช์ต่างๆคุมระบบไฟต่างๆลำโพงหน้ารถก็จะมี power amp แยกนะฮะ ส่วนงานติดตั้งคันนี้ก็จะมีเอ่อแผ่น damp นะฮะตั้งแต่ damp ที่ประตูแล้วก็แผงหลังแล้วก็หลังคาคันนี้จะ damp แบบเต็มระบบเลยครับก็รองรับสำหรับเบสสิบนิ้วตัวแรงตัวแรงของเขานะฮะอันนี้ลูกค้าซื้อของมาเนาะลูกค้าชอบแบรนด์นี้นะ ก็เราก็จัดให้เป็นอันนี้ก็เป็นลูกค้าซื้อลำโพงมาทั้งหมดนะฮะให้เรา วางระบบแล้วก็เอา power amp ที่ร้านแล้วก็ชุด pre ระบบไฟต่างๆใช้ของที่ร้านแต่ว่าลูกค้าชอบแบรนด์นี้นะเพราะว่าที่บ้านเขามี ติดแบรนด์นี้อยู่สองคันนะครับก็คันนี้ก็เลยลูกค้าหาซื้อลำโพงมาเองนะเพราะเขาชอบแบรนด์นี้นะฮะ ก็อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราจัดให้เต็มระบบในสูตรของเราต้องติดตั้งครบก็คือเรื่องแผ่น damp นะฮะแผงประตู แผงหลังแล้วก็หลังคามีครบเลยนะ ก็อันนี้จะทำเป็นแผงประตูเครื่องบานนะครับเป็นแปดนิ้วนะแปดนิ้วคู่แล้วก็ tweeter เนี่ยจะเป็น super tweeter นะเป็นแม่เหล็กนีโอนะ ประมาณนี้นะครับส่วนประตูหลัง ประตูหลังจะติดตั้งเป็นแบบเปิดหน้าลำโพงนะครับเป็นลำโพงแปดนิ้วค่ายเดียวกันเหมือนกันแล้วก็ tweeter ก็จะเป็นสเปคเดียวกันตัวนี้ก็ จะพร้อมกับหุ้มนวมตรงนี้ให้สีชมพูสวยๆนะครับ ส่วนลำโพงด้านหลังนะครับลำโพงด้านหลังก็จะเป็นแบรนด์เดียวกันหมดเลยนะฮะแบรนด์เดียวเลยคันนี้ก็จะมีเรื่องเบาะ เบาะนั่งเบาะพิงนะครับองศาเอียงเนี่ยอะไรเราทำให้ใกล้เคียงเดิมนะครับก็ คนนั่งระดับร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนั่งสบายนั่งสบายแล้วก็มี belt ให้ มี belt ให้ครบนะครับ ส่วนงานตกแต่งคันนี้จะมี ก็จะมีไฟหลังคาเย็บเป็นไฟหลังคา วี ไอ พี นะลูกค้าอยากได้ก็จะใช้เป็น ลูกค้าชอบสีชมพูตัดขาวนะก็เราก็ทำให้ตามสั่งเลยนะพร้อมไฟกระพริบนะ ก็ที่ร้านก็ไม่ได้เย็บเองนะครับบอกก่อนนะครับพวกนี้ถ้าเกิดอยากทำเนี่ยก็ส่ง ที่ร้านไม่ได้เย็บเองผมก็ส่งร้านทำเหมือนกันนะส่งร้านที่เขา เย็บเย็บเบาะเย็บอะไรเนี่ยครับ ส่วนชุดเครื่องเสียงคันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย power amp สามตัวนะครับ ก็ขับเสียงกลางสองตัวแล้วก็ขับเสียงเบสหนึ่งตัว แล้วก็ส่วน sub สเปค sub คันนี้ก็จะเป็นสิบนิ้วแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ สามก้อนนะครับก็เป็นแบรนด์ ที่ลูกค้าเลือกมานะครับก็แรงๆโหดๆกันไปนะครับก็ส่วนขับด้วย power amp อ่า ห้าพัน วัตต์ที่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับเป็น power amp Brazil นะครับก็ ตัวนี้อ่าข้อดีของ power amp Brazil นะครับก็ที่หลายๆคนยังไม่ค่อยชอบก็คือว่ามันออกกระด้างกระโดกกระเดกหน่อยนะครับก็เสียงจะแข็งกระแทกนะครับแต่ว่า อันเนี้ยเราออกแบบตู้ให้มันเหมาะกับ อ่า power amp ด้วยแล้วก็กับดอกด้วยนะฮะแล้วก็เลือกปีที่มาจุดตัดความถี่ที่สามารถไปปรับนุ่มแข็งได้เนี่ย เรื่อง ไอ้ที่ปัญหาที่ว่า power amp Brazil เนี่ยมันเสียงกระด้างอะไรก็จะตัดเรื่องนั้นไปได้เลยก็จะได้เรื่องความแรงมานะทำไมต้องใช้แอมบราซิลใช่ไหมครับ เพราะว่าแอมบราซิลมันกินพลังงานน้อยนะครับเพื่อนๆมันกินวัตต์ค่อนข้างน้อยเอ้ยมันกินไฟค่อนข้างน้อย สำหรับรถรุ่นใหม่ๆที่ การชาร์จไฟเนี่ยไม่ได้เต็มที่เหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะว่าเขาลดภาระในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยไดก็จะชาร์จน้อยลง รุ่นนี้จะชาร์จอยู่ที่ สิบสามจุดหก นะครับก็เป็นเรื่องปกติเลยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ รีโวรุ่นใหม่ๆเนี่ยไฟจะชาร์จไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเขามีตัวเช็คชาร์จแล้วนะก็คันนี้มันจะใส่แบตลิเธียมไป สองชุดนะฮะสองชุดก็เพียงพอสำหรับการใช้งาน เพราะว่า capa คันนี้ไม่มีนะครับคันนี้ไม่ได้ใส่ capa ด้วยแล้วก็ใส่แค่แบตลิเธียมไปเลยสองชุดเพราะว่า ผม เท่าที่ผมลองลองสัมผัสมารถรุ่นใหม่ๆเนี่ย capa แทบจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับก็เน้นที่แบตลิเธียมจะดีกว่าแบตลิเธียมไม่ได้แอมเยอะนะต้องเป็นแอมน้อยนะครับตอนนี้ใส่อยู่ ลูกละสี่แอมป์สองลูกก็แปดแอมป์ฮะส่วน peak ในการจ่ายของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบแอมป์เพียงพอนะครับกับการใช้งาน กับชุดประมาณนี้แอมป์ ห้าพัน วัตต์ดอกสิบนิ้วเนี่ยเหลือเฟือเพราะว่าแอมป์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ห้าพัน วัตต์เนี่ย เราเอากำลังสำรองไปไว้ มันจะได้ทั้ง Impact และ Dynamic มันจะดีกว่านะฮะดีกว่าเราใช้ปริ่มๆไปที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย สามพัน นะฮะเพราะดอกเขาไว้โตนะฮะไว้โต โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันคร่าวๆนะครับ คราวนี้ เมมผมเต็มนะฮะ เมมเต็มพอดีก็ขออภัยท่านเจ้าของรถด้วย ก็คือเมมเต็ม เมมโทรศัพท์ผมเต็ม ผมเอาโทรศัพท์เครื่องอื่นมาถ่ายอีกทีนะ เสียงมันจะเบลอๆหน่อยนะครับ ตอนถ่ายคลิปเสียงนะ โอเค เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดูครับ
ไปแก้มเป็นวันและเดินอยู่บนหาดทรายเป็นลูกสาวไทยคือว่างามแท้ลาแต่ตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าเป็นนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานก็อยากจะมีลูกชายคงหล่อในลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้และนอลูกมันรอแค่เป็นฟอได้มัน no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตกลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์ลังเธอก็มองเท่งโมเท่งมองเด่นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตกลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์ลังเธอก็มอง มองมองรูปหล่ออย่างพี่มีต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งอายุสิแทนเด้อบอกเป็นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าถ้าถูกใจไอ้อายยกให้ฟรีๆกระดาษตัวพี่ยิงเซิร์ฟก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอ้นั้นถูกใจ อาจจะโกนะเป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้และนอลูกมันรอแค่เป็นฟอได้บ่ no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังๆข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตกลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์ลังเธอก็มองเทงโมเทงมองเด่นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตกลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์ลังเธอก็มองเทงโมเทงมองเทงโมเทงมอง
สุดจักประหลัดบอก งามหลายโปรไฟล์บอก เห็นแล้วอยากยิกอยากหยอกอยากตอบอยากตอบพัดเจ้าห้องใจงามผักงามโพดงามเหลือจนนายหลงเสือในรูปโปรไฟล์สุดจัดคนนี้จัดไปทักไปแอดไปทักเลยทักเลย เบยเบยมันพิมพ์ตอบ บอกซื้อจะพิมพ์กรอบอยากนัดเบิ่งหนังจักรอบเจ้าตอบเจ้าตอบว่าโอเคได้พ่อนาเจ้าอีหลีเอาคือเป็นผู้จังสี่มีเธอไกล
ตอบได้ ตอบได้พี่รอนานไหมน้องเพิ่งมาเธอ
ข้าขัวมือคือตัวกันคักแท้นอล่อแต่งโตมาบักลอเมารถสามล้อก็สิพาเธอพาผัวคนในรูปภาพจนตะลึงโตแท้นาไทยปาดึง ปาดึงดึงไอ้ขาดบ่เธอ มันบอกคือรูปโปรไฟล์
สังคมยุคนี้ให้อยากดูดีก็ได้ สิดึงขาบีบไหลเฮ็ดหยังก็ได้อยู่ในมือถือ คือจังมามา ยามต้มกระบอกคือโปกละฮะ
บ่คือบ่คือมันก็บ่คือคักโพ พาหัวมือคือตัวกันคักแท้หนอล่อแต่งโตมาบอกลอเมารถสามล้อก็สิมาเชิญพาหัวคนในรูปมาจนตะลึงโตแท้นาไทยป่าดึก ป่าดึก ไอ้ขาดบ่ถึงมันบ่คือรูปโปรไฟล์
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาหนาเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี
ก็ ฝากเอาไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจจะติดตั้งเครื่องเสียง ไม่ว่าจะท่านจะติดตั้งแนวไหน ตกแต่งแบบไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่ร้านเรารับจบทุกงานนะครับ ไม่ว่าท่านจะ มีของมา มีมากมีน้อยก็ผมแนะนำให้โทรคุยนะครับสำหรับท่านที่มีของมานะครับ มีของมาเป็นบางส่วนนะก็โทรคุยรายละเอียดนะจะรู้เรื่องกว่านะครับ เพราะว่าถ้าถามในแชทเนี่ยดูแล้วจะ คุยกันสองวันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้ลูกค้า โทรคุยเลยดีกว่าครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะฮะ ก็หรือทิ้งข้อความเอาไว้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับ ว่างผมจะเข้าไปตอบ ผมแนะนำให้เพื่อนๆโทรดีกว่านะครับก็ผมจะสะดวกกว่านะเพราะผมทำงานด้วยนะฮะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ